เอนลงไปให้รู้สึกว่ากล้ามเนื้อท้องถูกทำงานเสร็จแล้วเราจะวิ่ง60ทีนะคะวิ่ง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 20 30 40 50 60โอเค วิ่ง60ทีนะคะต่อไปนะคะเป็นท่าที่2แล้วนะคะ ดูนั่งหมิ่นๆนะคะแล้วเสร็จแล้วนะคะแงะเอ็นถ้าใครหลังตรงจะไม่ได้ใช้กล้ามเนื้อท้องนะมันต้องเอ็นนิดนึงนะ เกร็งกล้ามเนื้อท้องเสร็จวาง เวลายกขานะคะห้ามใช้ต้นขา เราจะต้องรู้ว่าเราใช้กล้ามเนื้อส่วนไหนในการยกต้นขาอันนี้ถ้าเอ็นลงไปปุ๊บ ให้เกร็งหน้าท้อง เกร็งหน้าท้องดึงขาขึ้น ไปและกลับ โดยที่แตะปลายเท้าวางวะ แตะปลายเท้าเบาๆนะคะไม่ใช่แบบเติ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 บอันนี้ผิดนะคะเอ็นนะคะเอ็นเล็กน้อยนะคะเสร็จแล้วเกร็งหน้าท้องยกขา ไป กลับ ไป กลับ ไป กลับเราจะรู้ว่าเราใช้ช่วงนี้ช่วงนี้ช่วงนี้นะคะ10ทีจริงๆแล้วเท่ากับ20นะไปกลับนับ1นะซ้ายขวาเตรียมตัว ไป กลับ ไปแล้วกลับ ไปนี่ไม่ได้แตะนะกลับเราค่อยแตะนะกลับ ไปแล้วกลับ2ไปแล้วกลับ ไปแล้วกลับ3ไป ฮึบ ไปแล้วกลับ4ฮึบ ฮึบ ฮึบแล้วฮึบ5ฮึบ ฮึบ ฮึบ6ไป กลับ ไป กลับ7ฮึบ ฮึบ ฮึบ8ฮึบ ไป ฮึบ9ฮึบ ฮึบ ฮึบ10โอเคตอนไปไม่ได้วางเท้าแต่ตอนกลับให้วางเท้าได้นะคะต่อไปนะคะ เกร็งหน้าท้องหลังไม่พิง เกร็งหน้าท้องไว้หลังไม่ได้พิง หลังไม่ได้พิง แล้ว นะคะให้เอนแบบกล้ามเนื้อท้องเก่งอันนี้จิ้มเข้าไปนะคะจะรู้สึกว่าท้องเป็นลูก นะคะถ้าเอนได้จุดท้องจะแข็งเป็นลูกเสร็จแล้วยกขาขึ้นนะคะบนล่างนับหนึ่งนะคะขาแข็งๆวาดไปนะคะไม่ต้องงอเข่าขาแข็งๆไปอย่างนี้1 2 3อย่างนี้นะคะ โดยที่ นะคะ อันนี้เล่นท้องล่างนะโอเค เอ็นไว้อย่างนี้นะคะ1ยกขาขึ้นนิดหนึ่ง2ไม่ใช่แบบเตี้ยๆอย่างนี้ไม่ได้เลยนะเพราะว่ากล้ามเนื้อท้องเขาใช้กล้ามเนื้อท้องยกขาให้ลอยแล้วค้างไว้ ถ้าขาแนบกับเก้าอี้เท่ากับไม่มีอะไรยกอะไรเลยนะคะฉะนั้นเอากล้ามเนื้อท้องยกขาให้ลอยจากเก้าอี้แล้วไป1 2อย่างนี้โอเคนะเตรียมตัว1 2ฮึบ3ลอยไว้4 5 6 7 8 9แล้ว10โอเค ได้ยังได้ยัง ต่อไปนะคะเอาท่า V crunch นะคะ เกร็งหน้าท้องไว้นะคะห้ามใช้แขนหลังช่วยนะคะเราเอนอย่างเงี้ยแล้วเรารู้ว่ากล้ามเนื้อท้องแข็ง อย่างเงี้ยเราไม่ได้ใช้ตัวช่วยนะคะ เสร็จแล้วนะคะไปปุ๊บนะคะ V crunch นะคะแบบทีละขา1 2 3 4เก่งไว้เก่งไว้5เก่งไว้6ฮึบ7ฮึบ8ฮึบ9ฮึบ10จบ เป็นไงบ้าง ยังไม่จบ <laughs> ยังไม่จบยังมีอยู่ ต่ออีกท่านะคะ ดูนะคะ ประมาณนี้นะคะยกแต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 ะแต่ว่าเราใช้กล้ามเนื้อท้องดึงเข่าเข้าลึกๆทีละข้างนะคะช้าๆไม่ต้องซอยยิกๆเหมือนท่าแรกนะคะ ต่อไป ดู นะคะอยู่อย่างนี้นะคะ1ฮึบ2ฮึบ3ฮึบ4ฮึบ5ฮึบ6ฮึบ7ฮึบ8ฮึบ9ฮึบ10เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างนะคะอีกเดี๋ยวเซตที่2นะคะจะไม่มีคันขาเดี่ยวแล้วเดี๋ยวจะพาทำวีคันแบบขาคู่อันเมื่อกี้ง่ายไปเดี๋ยวจะแบบให้อย่างนี้ฮึบงี้ยุบงี้นะคะเดี๋ยวรอเซต2ก่อนนะคะ เซตแรกง่ายๆท่าง่ายๆแบบผู้เฒ่าผู้ชราทำกันไหวนะคะ ต่อไปนะคะ เซตที่2จะเป็นกลุ่มท่าแผง จะเป็นกลุ่มท่าแผงใครไม่ไหว ใครไม่ไหวข้ามเอาแบบเมื่อกี้ง่ายๆนะคะกลุ่มที่2นะคะจะเป็นกลุ่มท่าแพลงมาสลับแล้วเราจะใช้กล้ามเนื้อ ลำตัวแล้วก็กล้ามเนื้อแขนด้วยนะคะแพลงได้เยอะได้แกนกลางด้วยนะคะมาสลับกันให้จิบน้ำเดี๋ยวมาเซตที่2จะมีท่าแพลง นะคะมาสลับให้ทุกคนได้ใช้แกนกลางลำตัวแล้วก็ใช้กล้ามเนื้อท้องชั้นในกันบ้างนะคะ ตามนี้ เข้ากันมาแล้วใครเป็นคนใหม่ให้พิมพ์ว่าใหม่นะคะเราจะมีท่าลดหน้าท้องอยู่ใน YouTube นะคะเป็นหน้าท้องนะคะเป็นท่าหน้าท้องที่แบบเป็นกลุ่มยืนอย่างนี้นะคะเป็นกลุ่มยืนที่ทำง่ายๆง่ายกว่าวันนี้นะคะแล้วก็จะมีท่าที่แบบลดท้องล่างโดยเฉพาะมันจะเป็นเขียนว่า ท่าลดท้องล่างหรือว่าพุงหมาน้อยนะคะแล้วก็ท่าสร้างซิกแพค แล้วก็แยกท่าที่เป็นกลุ่มแพลงเห็นไหมเฉพาะ playlist สำหรับหน้าท้องนะคะมีถึง4 section นะคะฉะนั้นก็คือสามารถไปเอาได้ถ้าวันนี้ไม่ถูกใจไม่ถนัดใช้เก้าอี้อยากใช้เสื่ออยากยืนทำไปเอาใน playlist YouTube ได้เลยใครเป็นคนใหม่หรือยังไม่มี YouTube ให้พิมพ์ใหม่มาได้นะคะเดี๋ยวแจกให้นะคะพิมพ์ใหม่มานะจ๊ะคนใหม่มาต่อไปนะคะจะเป็นกลุ่มท่า plank นะคะ ดูนะคะเอาศอกวางนะคะตั้งแต่กระดูกต้นคอจนถึงน่องนะคะเป็นเส้นตรงถ้าเราใครปล่อยหลังแอนผิดถ้าใครเอาขาเข้าใกล้อย่างนี้ผิดนะคะสังเกตว่า อยู่ในท่านี้เรารู้สึกว่าต้องใช้กล้ามเนื้อท้องในการพยุงตัวมากๆเลยอ่ะเก่งหน้าท้องนะคะเก่งหน้าท้องให้แข็งไว้นะคะเสร็จแล้ว ผลักขึ้น และลงนับหนึ่งอย่างนี้นะคะ ไป 2ขึ้นหรือลงตัวตรงเป็นกระดานไม่มีปล่อยวางนะคะเก่งลำตัวตลอดเวลา3ไป 4ไป 5ไป 6ไป 7ไป 8ฮึบ 9ฮึบ10โอเค เดี๋ยวให้สลับกลุ่มท่าง่ายนะคะเตรียมตัวนะคะเดี๋ยวเรานั่งหมิ่นๆนะคะบอกแล้วต้องใช้เก้าอี้หนักเพราะว่านั่งไม่งั้นนั่งหมิ่นไม่ได้นะคะเราเกร็งหน้าท้องตลอดเวลาแล้วดึงเข่าลึกสลับนับหนึ่งนะคะ10ทีเปลี่ยนท่านะคะรอบเซต2ไม่ได้ ซ้ำท่านะคะใครรู้สึกว่าไม่ว่างแล้วก็เซฟไว้ทำนะคะเตรียมตัว เดี๋ยวหันด้านนี้ นะคะเดี๋ยวหาด้านนี้ มีบางท่าเป็นท่าเดิมบางท่าเป็นท่าใหม่นะคะนั่งมินๆนะคะแล้วเกร็งหน้าท้องดึงเข่าลึกเอนตัวบอกแล้วเอนตัวให้กล้ามเนื้อท้องทำงานไม่ใช่อย่างนี้อย่างนี้นะหลังตรงๆไม่มีเอนเนี่ยไม่ได้กล้ามเนื้อท้องผิดนะคะเอนลงไปกล้ามเนื้อท้องทำงานปูดๆอย่างนี้แหละกล้ามเนื้อท้องทำงานนะคะไป1ฮึบบิดบิดกล้ามเนื้อท้อง2เกร็งหน้าท้องบิดเกร็งหน้าท้องบิด3ไปเกร็งหน้าท้องบิดอันนี้เกร็งลำตัวตลอดเวลาไม่ให้หงายท้องนะคะ4 5 6 7 8 9 10โอเค นะคะซ้ายขวานับ1จริงๆเท่ากับ20นะแต่เรานับให้มันดูน้อยๆจะได้แบบรู้สึกว่าน้อยกัน <laughs> ต่อไป V crunch นะคะเดี๋ยวเรานะคะ เอนนะคะเอนตัวเหมือนเดิมนะคะให้กล้ามเนื้อท้องทำงานเสร็จแล้วดึงเข่าลึกถีบออกนับถีบออกงี้นะคะบอกแล้วนะคะถ้าถีบเตี้ย ไม่ได้ยกขาไม่ใช่ใช้กล้ามเนื้อท้องยกขาเราต้องแบบต้นขาลอยจากเก้าอี้นะคะต้นขาลอยจากเก้าอี้นะคะเวลาเกร็งหน้าท้องดึงขาชิดลำตัว ถีบออกแล้วเกร็งหน้าท้องไว้แล้วก็ถีบเข้าถีบออกงี้นะคะอ่ะเต็มตัว เกร็งหน้าท้องดึงเข้าถีบออกนับหนึ่งค้างไว้ ค้างไว้2ฮึบ3ฮึบ4ฮึบ5ฮึบ6ฮึบ7ฮึบ8ฮึบ9ฮึบ10โอเค3ท่าแล้วนะ3ท่าแล้วอาจจะไม่ซ้ำกับท่าแรกนะคะอ่ะค่อยๆปรับเลเวลจากง่ายมาเป็นยากต่อไป จะเป็นกลุ่ม ท่าแพงอีกแล้วนะจ๊ะเป็นท่าแพงอีกแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะทำข้างละ10ทีแต่รอบนี้นะคะเราจะได้กล้ามเนื้อท้องด้านข้างด้วยนะคะดูนะคะ ปึ๊บเห็นโค้ชไหม นะคะ เสร็จแล้วนะคะอยู่อย่างนี้ นะคะแล้วก็ล้วง ขึ้น เกร็งหน้าท้องนะคะเกร็งหน้าท้องให้แน่นแล้วก็ล้วงให้ลึกมือล้วงไปทางสะโพกบิดให้สุดแล้วก็มองตามมือขึ้นไปนะคะเราจะต้องเกร็งกล้ามเนื้อท้องตลอดเวลาที่ทำนะคะโดยที่นะคะ โดยที่ตาต้องมองตามมือด้วยนะคะล้วงไปข้างละ10ทีนะคะไม่ไหวข้ามนะคะเพราะอันนี้ใช้พละกำลังแขนถ้ากลุ่มแพงจะได้ต้นแขนกระชับเร็วมากๆแล้วก็ได้กลุ่มหัวไหล่และปีกได้ upper body ส่วนนี้ทั้งส่วนนะคะไป เดี๋ยวทำด้านนี้ให้ดู นะคะเก้าอี้ไม่เลื่อนเนาะถ้าเลื่อนนี่ปากแตกเลย <laughs> 1ฮึบ 2ฮึบ 3ฮึบ 4ฮึบ 5ฮึบ 6ฮึบ 7เก่งไว้ฮึบ 8ฮึบ 9ล้วงสุด10โอเค เสร็จแล้วเปลี่ยนข้างนะคะเปลี่ยนข้างใครไม่ไหวข้ามนะคะใครไม่ไหวข้ามคนใหม่เดี๋ยวให้ YouTube ไปแล้วก็เข้าที่ playlist ด้วยนะคะไม่ใช่อยู่หน้าหลักนะเดี๋ยวจะหาไม่เจอนะคะต่อไป ข้างนี้ เตรียมตัวล้วงลึก สุด มองมือ1ล้วงลึกสุด บิด2เก่งลำตัวบิด3ฮึบ4ฮึบ5ฮึบ6ฮึบ7ฮึบ8ฮึบ9ฮึบ10โอเค ขึ้นนะคะ เซตที่2เป็นไงยากไปก็ข้ามนะคะ ยากไป ก็ข้ามได้เลยนะคะต่อไปนะคะ บอกแล้วว่าเดี๋ยวจะทำนะคะ โอเคท่าที่เปลี่ยนไปจากท่าที่1นะคะ ดูนะคะ ปุ๊บอย่างนี้ ดึงเข้าอ้าขาอย่างนี้นะคะถ่วงเวลาให้กล้ามเนื้อท้องทำงานนานๆนะคะ10 ครั้งนะคะเตรียมตัว V crunch แล้วก็อ้าขานะคะฮึบ1ฮึบ2ฮึบ3ฮึบ4ฮึบ5ฮึบ6ฮึบ7ฮึบ8ฮึบ9ฮึบ10โอเค เป็นไงกันบ้างถ้ายากเกินไปหรือเปล่าถ้ายากเกินไปหรือเปล่า ยากเกินไปก็บอกนะคะ ต่อไป นะคะ เตรียมตัวกลับมานะคะที่ท่าง่ายกันนะคะอันนี้เก็บไว้เป็นตำราไว้ทำกันนะคะ ตามนี้นะคะ มาดูเหมือนเดิมนะคะเราจะวิ่งเร็วนะคะ60 ทีเตรียมตัวเซตที่3 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 20 30 10 50 60โอเค ต่อไปนะคะ เตรียมตัวท่าที่2นะคะ ไปใช้กล้ามเนื้อท้องด้านข้างนะคะเหมือนเดิมนะคะ ฮึบ1ฮึบ2ฮึบ3เอ็นตัวนะคะ4ใครไม่เอ็นตัวไม่ได้ใช้กล้ามเนื้อท้องนะคะ5 6 7อ่ะลืมไปซ้ายขวานับ1เท่าไหร่ละ4 5 6 7 8 9 10อ่ะสองท่าจบไปแล้วนะคะท่าที่3นะคะโอเค อ่ะ V crunch นะคะโดยที่ทำทีละข้างนะคะฮึบ1ฮึบ2ฮึบ3ฮึบ4ฮึบ5ฮึบ6ฮึบ7ฮึบ8ฮึบ9ฮึบ10อ่ะโอเคท่าต่อไปนะคะจะเป็นท่า scissor นะคะท่าขากรรไกรนะคะเตรียมตัว เกร็งหน้าท้องยกขาลอย1 2 3 4 5 6 7 8 9แล้ว10ต่อไป นะคะท่าสุดท้ายนะคะ ค่อยๆนั่งหมิ่นๆนะคะเดี๋ยวยกทีละขานะคะ กระตุกเข้านะคะโดยการใช้กล้ามเนื้อหน้าท้องนะคะดึงขาเข้านะคะอ่ะฮึบ1ฮึบ2ฮึบ3 4 5 6 7 8 9 10โอเค วันนี้นะคะ